วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องความคืบหน้าการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ สวัสดีครับขอนำท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับเข้าสู่ พี อาร์ PRSUKHOTHAI Podcast จะเจอกันแบบนี้เป็นประจำนะครับมาพูดคุยทักทายกันนำข่าวสารสาระมาพูดคุยให้ได้รับทราบกันนะครับโดยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับได้มีการประชุมร่วมกันของรัฐสภาครั้งที่หนึ่งสมัยสามัญประจำปีครั้งที่สองเพื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งเจ็ดฉบับนะครับรวมถึงการรายงานการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญก่อนรับหลักการจำนวนหกฉบับซึ่งคณะกรรมาธิการพิจารณาเสร็จสิ้นแล้วนะครับโดยเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ประชุมได้มีมติรับหลักการผ่านวาระแรกสองฉบับด้วยกันนะครับก็คือร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับที่หนึ่งและฉบับที่สองด้วยคะแนนไม่น้อยกว่าสามร้อยหกสิบหกเสียงและมีเสียงสวอย่างน้อยแปดสิบสองเสียงนะครับ ส่วนร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับที่สามถึงฉบับที่เจ็ดก็ถูกตีตกไปเพราะที่ประชุมมีมติไม่รับหลักการนั่นเองนะครับ ซึ่งที่ประชุมได้ตั้งคณะกรรมาธิการเพื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญขึ้นมาหนึ่งคณะจำนวนสี่สิบห้าคน มีสัดส่วนมาจากสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวสิบห้าคนนะครับและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสจำนวนสามสิบคนก็ประกอบไปด้วยสสจากพรรคเพื่อไทยแปดคน พรรคพลังประชารัฐแปดคนพรรคภูมิใจไทยสี่คนพรรคก้าวไกลสามคนพรรคประชาธิปัตย์สามคนพรรคชาติไทยพัฒนาพรรคเสรีรวมไทยพรรคประชาชาติและพรรคเศรษฐกิจใหม่พรรคละหนึ่งคนนะครับ โดยที่ประชุมให้แปรยติสิบห้าวันและใช้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับที่สองของพรรคร่วมรัฐบาลที่เสนอโดยนายวิรัชรัตนเศรษฐ์และคณะเป็นหลักในการพิจารณาและนัดให้มีการประชุมกันอีกครั้งวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ สำหรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับที่หนึ่งที่ถูกเสนอโดยพรรคร่วมฝ่ายค้านนำโดยพรรคเพื่อไทยซึ่งได้มีการเสนอแก้ไขมาตรา สองห้าหก เปิดทางตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าสสรนะครับมาทำหน้าที่แก้ไขรัฐธรรมนูญโดยสสรสองร้อยคน มาจากการเลือกตั้งและจะไม่แก้ไขหมวดหนึ่งทั่วไปกับหมวดสองพระมหากษัตริย์ของรัฐธรรมนูญโดยกำหนดแก้ไขรัฐธรรมนูญภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวัน ส่วนร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับที่สองเสนอโดยพรรคร่วมรัฐบาลนะครับเสนอแก้ไขมาตราสองห้าหกเปิดทางตั้งสสรมาทำหน้าที่แก้ไขรัฐธรรมนูญแต่สัดส่วนของสสรนั้นให้มาจากการเลือกตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบคนและจากการแต่งตั้งห้าสิบคนโดยไม่แก้ไขหมวดหนึ่งกับหมวดสองของรัฐธรรมนูญกำหนดการแก้ไขรัฐธรรมนูญภายในสองร้อยสี่สิบวันนะครับนี่ก็คือเนื้อหาฉบับที่หนึ่งและฉบับที่สองนะครับที่ผ่านวาระแรกไปแล้วนะครับก็เข้าสู่วาระที่สองที่จะมีการพิจารณากันต่อไป ทั้งนี้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ไม่ผ่านการพิจารณาของที่ประชุมรัฐสภาคือฉบับที่สามถึงฉบับที่เจ็ดนะครับโดยฉบับที่สามถึงหกก็คือร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เสนอโดยพรรคร่วมฝ่ายค้านนำโดยพรรคเพื่อไทย ขณะที่ฉบับที่เจ็ดก็คือร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนที่เสนอโดยไอลอนะครับซึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมทางการเมืองคณะราษฎรต้องการผลักดันนั่นเองนะครับ สรุปแล้วนะครับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับที่หลายคนก็คิดว่าน่าจะเป็นการแก้ปัญหาทางออกของการเมืองในช่วงนี้ที่อาจจะมีการทั้งเรื่องของการชุมนุมทางการเมืองมีความแตกแยกกันในสังคม เราพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับก็คงจะต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องเรื่องของการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ว่าสุดท้ายแล้วจะจบลงอย่างไรนั่นเองนะครับกลับมาติดตามข่าวสารสาระความรู้ดีๆจาก พี อาร์ PRSUKHOTAI Podcast กันได้เป็นประจำอย่างนี้นะครับครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรข่าวสารอะไรที่น่าสนใจก็จะนำมาเล่าให้ได้ติดตามกันแบบนี้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับ